สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับรายการ Five Nights At Freddy's Theory รายการที่คุณไปเรียนรู้สนุกของพวกเราครับ ก็วันนี้นะฮะเราจะมาเสนอวิธีการรอดจาก Phantom Animatronic แล้วก็ Springtrap นะฮะก็จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ นะครับก็สำหรับตัวแรกนะก็คือ Springtrap ของเรานั่นเองนะฮะก็นะฮะ Springtrap นะฮะวิธีรอดของมันก็คือใช้เสียง บี บี ตรง Play Audio ล่อมันฮะ cam ที่ผมแนะนำให้ล่อไปนะก็คือ cam cam เอ่อศูนย์สิบเอ้ย cam สิบนะฮะเป็น cam ที่ดีที่สุดที่ผมคิดไว้นะฮะเพราะว่ามันมีแค่ท่อนะฮะซึ่งมันเป็นชั้นที่สูงที่สุดนะฮะแล้วที่ผมทำไมถ้ามีคำถามว่าอ่ะเราล่อไปตรงที่มีท่อทำไมเดี๋ยวมันก็มีเดี๋ยวมันก็บุนท่อมา ก็ซีลท่อไปดีครับอ่านะฮะก็ถ้าเกิดเราซีลท่อนะฮะมันก็ไม่ไปไหนแล้วนะฮะก็พยายามล่อไว้ตรงนั้นนะฮะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับผมแล้วนะโอเค ไปต่อเลยครับโอเคนะฮะก็สำหรับตัวที่สองก็คือ Balloon Boy นั่นเองนะฮะก็วิธีรอดของมันนะฮะก็คือปิดกล้องนะฮะหรือเปลี่ยน cam ทันทีนะฮะเราจะรอดจากมันได้อย่างปลิดทิ้งเลยนะฮะโอเคเป็นวิธีโคตรง่ายเลยนะฮะไปเลย ก็สำหรับตัวที่สามนะเป็นตัวที่ชื่อว่า Phantom Chica นะฮะก็ Phantom Chica เนี่ยถ้าเกิดเราเจอมันที่ cam ที่มันมีตู้ตู้เกมนะฮะอ่าถ้าเกิดเราเจอหน้าแบบขาวดำอยู่ในตู้นะอย่าเปิดค้างไว้นานนะฮะให้รีบพับกล้องลงทันทีนะครับแล้วก็เราเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยน cam ได้นะถึงเปลี่ยนไปเราก็ไม่รอดนะฮะคือต้องพับกล้องลงอย่างเดียวนะฮะแล้วต้องไวด้วยนะฮะอ่านะฮะสำหรับตัวที่สี่นะก็คือ Phantom Freddy นะฮะก็ ถ้าเกิดเราเห็นเนี่ยฮะมันเดินย่องๆนะฮะอย่า ไปจ้องมันนานนะฮะแบบอย่าจ้องมันจนมันแบบเดินจนกว่ามันจะหายไปนะฮะให้ วิธีรอดนะฮะให้เราทำการเปิดกล้องอะด้าน Restart หรือว่าด้าน cam ก็ได้นะฮะ ค้างไว้นะฮะจนกว่ามันจะหายไปนะฮะเราเราก็จะรอดนะฮะก็คือเวลามันเดินออกไปเนี่ยอย่าอย่าเพิ่งเอาลงเลยนะฮะคือต้องรอประมาณ สองถึงสาม วินะฮะมันถึงจะรอดนะฮะไม่งั้น ตายนะฮะสำหรับตัวที่ห้านะฮะก็คือ Phantom Puppet นะฮะก็สำหรับ Phantom Puppet เนี่ยวิธีรอดของมันฮะก็คือให้เราเนี่ย ปิดกล้องทันทีนะฮะถ้าเกิดเราเจอมันอยู่ที่ cam ศูนย์แปดนะฮะก็ให้รีบปิดกล้องทันทีนะฮะเปลี่ยนกล้องก็ไม่ได้คือมันจะยืนอยู่ที่เดิมฮะคือเราต้องปิดกล้องอย่างเดียวถึงจะรอดนะฮะโอเคนะฮะก็คือ Phantom Mangle ครับคือ Phantom Mangle เนี่ยถ้าเกิดเรามือไวเนี่ยให้รีบเปลี่ยน cam เลยนะฮะหรือว่าพับกล้องลงนะฮะคือโอกาสรอดมันแทบไม่มีนะฮะคือคือเราต้องมือไวจริงๆนะคือถ้าเกิดเรามือไม่ไวเนี่ยเออ มันมีโอกาสมันมีเวลาให้ประมาณ ศูนย์จุดห้าศูนย์ วิเท่านั้นนะเราถึงจะเออรอดจากมันนะก็คือโอกาสน้อยมากนะฮะโอเคนะฮะก็สำหรับตัวสุดท้ายนะก็คือ Phantom Foxy นะฮะ โอเค จบนะฮะ ไม่มีทางรอดนะ Phantom Freddy ไม่ เอ้ย ถุย Phantom Foxy ไม่มีทางรอดนะฮะ ก็คือต้องยอมเอ ventilation พังอย่างเดียวนะฮะ เออ น่าสงสาร โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ตามชมมาตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะ หากมีอะไรผิดพลาดไปก็สามารถแจ้งได้ที่คอมเมนต์นะฮะ ก็เราจะดำเนินการแก้ไขให้เร็วที่สุดนะฮะ ก็ขอบคุณที่ตามชมมาตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะฮะ อย่าลืมกด sub กดไลค์ กดแชร์นะฮะ แล้วก็อย่าลืม favorite ให้ด้วยนะฮะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บู๊เจอกันคลิปหน้าครับ